อะไรครับ
เด็กเหรอ
ไม่กูไม่ได้ warm ก็กูยังพูดอยู่ว่ากูยังไม่ได้ warm วันแรกอยู่เลย
อ้างเหรอ
ครั้งแรกในมือถือกูเล่นในมือถือครั้งแรก
อ้างไหม
ในชีวิตเลย
อ้างไหมอ่ะสรุปอ้างไหม ถ้าอ้างก็จะยอมรับว่าเล่นครั้งแรกอ้างใช่ไหม อ้าว
ชวนพูดอีกแล้ว
อ้างเหรอ
ไม่ได้อ้างครับกูบอกกูเพิ่งเล่นครั้งแรก มาสิ
มาครับพร้อมแล้วครับ
ไอ้ซอยมึงมาลองให้พี่ก็ตบเล่นๆนี่ซอย
ไหนพี่เด็กเลิกห้องมา
ลอง test เล่นก่อน
แล้วผมจะรู้เรียกห้องพี่ได้ไง
แต่พี่พูดนี่ไง
รู้เรื่องกันไหมเนี่ยสองคนเนี้ย
รู้เรื่องครับรอก่อน
เพิ่มอะไรอ่ะมันทำไม่ได้อ่ะ
พี่ต้องโหลดก่อนต้องโหลดไอ้นี่ก่อน
ไม่ใช่กันนี่ทางโหมด33เนี่ย
อย่าไปอะไรกับมัน
ได้ละ
ก็มันต้องดาวน์โหลดทรัพยากรก่อน
พี่สอนน้องสอนพี่
มันอะไรกูยังไม่ได้สร้างเลยซอยไปเรื่อย
อันนี้ได้แล้วพี่กดที่สร้างห้องอ่ะ
ละเลขห้อง126764 126764
แต่เดี๋ยวกูเข้าไปแม่งหรอก
เฮ้ยใครกูมาไหนมึงอันนี้มึงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้มึงเอาลูกกูมาตั้งใช่ไหม
ไม่อันนี้ไอดีพี่ผมเอามาใช้
เอาพี่เอามึงเอาแบบโหดๆเลยนะ
ได้
ขอโหดที่สุดของมึงเลยอะ
ตอนพี่มาดีโป๊กไปยังให้เล่นโง่ๆ
ฮะพวกตัวไหนเอาแบบเอาสุดฝีมือเลย
ที่จะชนะอยู่แล้วน้องมันยังเด็ก
เอาสุดฝีมือซอยเลยอะ พี่อยากโดนสุดฝีมืออะ พี่อยากรู้ฝีมือน้องจะโหดขนาดไหนอันนี้ผมครั้งแรกจริงๆนะในมือถือนะอันนี้พี่รอพี่ต่อให้เดี๋ยวพี่เล่นตัวนี้แล้วกัน
ได้
พี่ต่อให้ เดี๋ยวพี่เอา flicker ตัวนี้ในการเล่น มูลค่าค่าตัวพี่ไม่แพงหรอก2 ล้านก็ไปแล้ว
โอ๊ยแต่ตัวนี้บางมากเลยนะ
ไม่เป็นไรนะคะ พี่มาลีสู้ๆนะคะ
แต่ก็รู้
ได้ครับ
ซอยสู้พี่มาลีชนะปะ
ไม่รู้อ่ะเขาอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ใครจะไปรู้ระดับดาวเรือง
เอ้ย
ไม่เอาสุดเลย8 ตัวไม่ห้ามตีป้อมใหญ่ตีป้อมเล็กได้แต่ห้ามตีป้อมใหญ่
ได้
เคยเล่นไหมพี่จะสอนก็คือตีป้อมเล็กอะได้ แต่ว่าต้องครบ8 ตัวใคร8 ตัวก่อนคนนั้นชนะ
เกมไหน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตอนมึงว่ามึงจะได้สกอร์เขาเท่าไหร่
ไม่รู้อะเราเล่นไปก่อนเขาอาจจะเก่ง
ไม่มีความมั่นใจเลยกูว่ามึงไม่ต้องเล่นก็ได้นะไม่คิดจะเอาชนะถ้าจะมาเล่นแบบโยนๆคนดูไม่สนุกเลยหรอก
ไม่ต้องโยนเอาจริงเลยศักดิ์ศรีคำคอ
เอาจริงไง
ถามนั่นถามนี่ไม่รู้สักอย่างมึงมาเล่นหรือมาแจกอะ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
นายคิงก็ลองฝีมือนะไม่ได้เล่นนานนายคิงลองฝีมือนะ
ไม่ได้เล่นอยู่ในเกมยังไม่ได้เล่นเลย
นายก็ลองฝีมือเหรอ
เอาไม่ได้แล้วยังไม่ได้ หารหัสเลย
โอ้โหรหัสไหนก็ยังไม่มีเลยแล้วนายมาเจอกับเรา
รหัสกูนี่แหละแต่กูไม่รู้ว่า
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยจะตายจะตายจะตายอ๋อ
โอ้
จะตาย
โอ้ย
จะตายจะตาย
ไม่มันเล่นเป็นมันเล่นเป็นมันเล่นเป็น มันเล่นเป็นแต่ว่ามันรู้เรื่องอ่ะ
จะฉาก
โอ้ยไม่ได้จัดฉากนะเอาไม่กูให้เดี๋ยวหาว่าจัดฉากกูให้
หลอ
เฮ้ยแพ้เด็กเหรอ
ไม่กูให้น้องมันเดี๋ยวหาว่าอะไรกูไม่ได้จัดฉากนะกูบอกก่อนนะ เล่นเต็มที่เลยก็อันนี้หนึ่งตัวแล้วใครถึงเจ็บก่อนแค่นั้นเอง
โอ้ซอยมึงอ่อนให้ลูกพี่มึงว่าเหมือนมึงไม่มีจิตที่จะฆ่าเขาอะ กูไม่ค่อยชอบเลยพวกที่เล่นกันแล้วไม่ค่อยเอาจริงเอาจังอะกูดูแบบพวกไก่หยอกกันอะ
ไอ้ซอยใครสิงมึงเล่นหรือเปล่าเนี่ยมึงเล่นแปลก
ๆไม่ใช่นะ
เล่นเงียบไม่พูดเลยเลยซอยอะ
ไม่ใช่นะ
ๆไม่ไหวแล้ว
เอาแล้วก็เม้มไหม
โอ้เล่นในป้อมเล่นโอ้โหตลกแป๊บ
อะไรไม่แต่สุดท้ายเราก็2-2กันอยู่แล้วนายตั้มนายกลัวแล้วเหรอ
ไม่ได้กลัว ผมแค่อยากให้เล่นแบบเต็มที่
อาการนายมันต่อ พี่ลูกพี่นายอะ
ไม่ เอางี้พุ่งเอาแบบ2 ทุ่มเลยไหมคนดูเยอะๆเอาไหมตอนนี้กูไม่อยากเล่นไม่อยากโชว์ฝีมือ
เอา
เอาแบบพรุ่งนี้2 ทุ่มเลยไหมเอาไหม
เฮ้ยแป๊บนึงไอ้ซอยกูบอกกูยังไม่เอาไม่ใช่เหรอ
เอา
กูคุยอยู่
ไม่บอกผมไม่รู้
ก็บอกอยู่ว่าพี่อันนี้อยู่
เอาไหม
เอาไม่นับไม่นับแต้มนี้ไม่นับแต้มนี้
เอาไหม
นับไปเลยพี่
ไม่นับ
เอาไหม2
ให้เดี๋ยวหาว่าอ้าง
ทุ่มเอาไหม เอาแบบคนเยอะๆเลยแบบลืมล่ำเลยเอาให้แพ้เอาแพ้ขายขี้หน้าไปเลยอ่ะ
ได้กูไม่ รออยู่ ไม่แต่ต่ออย่างเดียวแพ้ขอลงคลิปเอาแบบกูชนะด้วยนะ
อ่ะได้เอาดิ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 เอาพรุ่งนี้2
เอาเดียว
ทุ่มนะ
ได้
ไม่มาอะไรไม่มาคือ
ไม่มาให้คนดู report ลูกแบบไม่บท
โดนอ่ะได้อ่ะได้อ่ะได้ 2 ทุ่มนะ
แบบโดนด่าเต็มระบบเลย
อ่ะได้2 ทุ่มนะ อ่ะมาไหม
มากูมาตลอดอยู่แล้ว แต่ก็หาข้อไอ้นี่อีกแพ้อะ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งชวนคุยดิเพื่อนโดนอยู่
แพ้เด็กเหรอเฮ้ย
ไอซอยไม่ได้เล่นเองนะรู้เลยทรงเนี้ยเล่นไม่พูดเลยเลย
โดนสิงมีสิง
เอาเล่นจริงอ่ะได้เดี๋ยวผมพูดแล้ว
ไม่เล่นเล่นเงียบไม่พูดเลยเลย
ไม่พูดเลย
ก็เราเมมมันก็เราเมมก็ผมเคยเล่นมาก่อนผมระดับดาวเรืองผมไม่เชื่อผม
ไม่กูว่าอันเนี้ยไม่ใช่ไอ้ซอย
<laughs> แล้วแต่จะเชื่อ
เพราะว่าตอนเข้ามาไม่ใช่
เอาเปิดกล้องไหมเปิดกล้องเล่นไหมเปิดกล้องเล่นไหมอ่ะ
เอาดีๆมึงได้เล่นเองไหมเนี่ย
เล่นเองเล่นเองเล่นเองไม่มีใครอยู่
เป็นไหมเนี่ยพี่มาลีพี่หวั่นเหรอพี่กลัวอะไรเนี่ย
เอานี่พร้อมยังพร้อมยังผมเข้าแล้วนะผมเข้าแล้วนะผมเอาคาป้อมด้วยอ่ะผมมา
ไม่ได้กลัว เอาเดี๋ยว
เห็นเป็นเด็กหน่อยเอาไม่เอาเลยนี่หว่า
มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิพี่ต๊อดพี่ต๊อดมาพี่ต๊อดมาตาย
โอ้ยเหี้ย ไม่ได้วอร์มมือนานว่ะฝีมือแม่ง drop ลงเยอะว่ะผมแบบ
เฮ้ย เฮ้ยนายแพ้เด็กเหรอ
จำ ไม่กูไม่ได้นี่มากูไม่ได้วอร์มกูไม่ได้วอร์มมานาน แต่พรุ่งนี้ไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรวะไปซื้อกันร้านพี่เปาด้วยอะ
แล้วพรุ่งนี้จะเล่นไหวปะ
เต็มฟิล์มด้วย
เฮ้ยไอ้เก่งไม่เก่งเนี่ยไม่เกี่ยวกับอันนี้นะ
อิกดราซิล
นายแพ้
อะไรครับ
ให้
เด็กเหรอ
ไม่กูไม่ได้วอร์มก็กูยังพูดอยู่ว่ากูยังไม่ได้วอร์มวอร์มวันแรกอยู่
พลัง
อ้างเหรออ้างเหรอ
เลย แล้วกูอ่านตรงไหนถามคนดูดิ
ก็นี่ที่มึงพูดเนี่ยคืออ้างอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
คนดูครับผม ไม่ครั้งแรกในมือถือกูเล่นในมือถือครั้งแรก
อ้างเหรอ อ้างไหมอ้างไหมอ้างไหม
ในชีวิตเลย
อ่ะ
อ้างไหมอ่ะสรุปอ้างไหมถ้าอ้างก็จะยอมรับว่าเล่นครั้งแรกอ้างใช่ไหม อ้าวเงียบ
ไอ้ ชวนพูดอีกแล้ว
อ้างเหรอ
โอ้ยไม่ได้อ้างครับกูบอกว่ากูเพิ่งเล่นครั้งแรก
อ้างเหรอเพื่อน แพ้เด็กโอ้
ไม่เป็นเว้ย
ไม่ใกล้ซอยมาเล่นในมือถือนานแล้วกูเพิ่งเล่น
เออ
ไม่แต่ว่าปกติคนที่เล่นในคอมแล้วมามือถือมันพิ้วกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าเล่นในคอมอะมันยากบางทีอะ
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด
เฮ้ย
เอางี้รอของครบไหมล่ะซอยของครบกันก่อนไหมล่ะบวกกัน
เฮ้ยเขาไม่รอหรอกใครก็เล่นรอของครบกัน
ได้มา
เฮ้ย
ไม่ก็วัดไง
วีเขาไม่มีหรอกอย่างนี้นักแข่งเขาต้องไปบอกให้รอของครบดิ
มีบางคนเขาก็มีสปิริตไงของครบแล้วบวกกัน
ไหนอะแล้วมันมีไหมมันมีไหมในการแข่งขันนะมันไม่มี
เอาตีผมนะพี่ต๊อดผมสวนนะเอาได้
อะไรก็บอกยังไม่เอากูรัดคลิปเอ้าเฮ้ยเมื่อกูบอกกูรัดคลิป ไอ้เหี้ย
แล้วพี่เอา
กูบอกว่ากูรัดคลิป
ลาดคลิปทำไมแล้วพี่บอกฟาร์มก่อนแล้วคือยังไง
ก็ฟาร์มก็จะเอาบู
อ๋อสักที
เฮ้ยโอ้โห
เอาสักที ไม่นับแต้มนี้ไม่นับโอเคแต้มนี้ไม่นับ
ครบ 8ละ โอ้มึงได้เงินแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่นับโอ้ยเหี้ย
6-1 และ 4 นาที
ถ้า ฟังนะ ถ้าพี่ตอนแบบไม่ให้นับนี่แสดงว่าแบบโอ้โหหมามากเลยเนี่ย เฮ้ย
ไม่กูบอกว่ากูรัดคลิปอยู
ตอนมาฟาร์มพี่
่
เฮ้ย
ต๊อดเนี่ยเดี๋ยวเราแบ่งคือกัน
โอ้ แต่ฝีมือพอได้อยู่ฝีมือเองพอได้อยู่
โอ้เล่นกับเด็ก
อิกดราซิล
ได้อยู่ได้ไหวก็ไอ้ตั้มอะนะไหวอยู่ไอ้ตั้มมันก็เล่นในมือถือไม่เป็นเล่นได้แต่คอม
ให้พลัง
เดี๋ยวก็รู้ ความที่โดนนะบอกก่อน
ตอนมาผมพร้อมแล้วลงบ้านแตกบ้านแตกพี่ต๊อดบ้านแตก
บ้านแตกอะไรกูตีคลิปอยู่มึงก็ยังไม่ต้องอย่าเพิ่งตีพี่มึงก็อย่าเพิ่งตีพี่อย่าเพิ่งตีพี่อย่ายุ่งกับพี่
เล่น
ไม่ตีผม
เลย
กับเด็กรอดเล่นกับเด็กยังไม่รอดเลยเหี้ย
ไม่ตีผมตีคลิป เอาเลยพี่เอาเลยผมของเต็มแล้วผมฟู
ไม่หนำบอกแล้วโดนเด็กสอนเลย
ไม่เดี๋ยวพี่ฟาร์มของก่อนแป๊บนึง
แล้วตอนนี้ ได้ ระวังดูบ้านด้วยนะพี่บ้านอ่ะ
ฟังนะมึง ของมึงเต็มก็สู้ไม่ได้หรอก
ไปบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง ยังไม่เอานะยังไม่เอานะเพราะว่ามึงฆ่าพี่จนแบบว่าของพี่ไม่มีเลย
ได้ อย่าพี่ต๊อดเอานี่มาเอาคลิปผมไม่ใช้แล้วผมไม่ใช้แล้วไปเอาเลย
อะไร ไม่ตีป้อมก่อนเดี๋ยวป้อมมันจบเร็ว
เอาได้
ออกดีออกดีเดี๋ยวตีป้อมก่อน
Your team has destroyed
เดี๋ยว ไม่ยังไม่จบยังไม่จบอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องครบ8ตัวไม่มีการตีอันนี้มันก็มาแล้วตีคลิปพี่ดิมาตีคลิปพี่
ความมืดกลืนกิน
ของขั้นเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะอีกชิ้นหนึ่งนะเดี๋ยวหาขออีกชิ้นหนึ่งก่อน หาอีกชิ้นนึงอ่ะมันมีชิ้นใหม่อยู่
ไม่พี่เพิ่งมาเล่น ROV ป่ะถามจริงเหมือนเล่นเหมือนไก่เลยพูดแบบ
ไม่กูไม่เคยเล่นในมือถือ
ไม่เกี่ยวอะไร
เฮ้ยไอ้จะลองกินอาหารมึงหลอกใครเนี่ยไอ้เฮ้ยไอ้ฉางอ่ะ ใครล็อกอินน่ะ
ใครมันหลอกวะ
เฮ้ย
ตามันคงชนะอยู่หรอก carry เจอ fighter แพ้ทางดีมันเอามังกรอีกมงกรโกง
อะไรของแม่งวะโคตรกากไม่เหมือนพี่ตอนพี่ตอนยังเก่งกว่ามันเลย
ฮะ
นั่น
ไม่จริงอ่ะตัวมันสู้ได้ตัวผมมาสู้ได้แต่ว่าแบบ
แต่ฝีมือมันโง่ใช่ปะล่ะ ฝีมือโง่ตัวสู้ได้แต่ฝีมือโง่เนี่ย
ตัวนี้
ไม่
มึงบอกอย่างเงี้ย
ผมอยู่เป็นม่วงพี่ตัวนี้ผมอยู่เป็นม่วง
เออกูจะอ่านแล้วตัวพูดได้แล้วสรุปที่มึงแพ้อยู่แพ้เพราะอะไรอ่ะ
อะไร
แพ้เพราะฝีมือเหรอ
ไอตัวนี้มันสู้ได้แต่ของไม่ทันกัน
มาเดี๋ยวสู้คาบอกแล้วกันนะพี่ตอนมาเดี๋ยวเอาคาบอกเลย
แล้วมันเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร แล้วเพราะอะไรอ่ะ
พอพี่มาอยู่คนเดียวแต่ว่ามาอยู่กับเด็กแล้วพี่ก็โคตรฮาเลยพี่มาลีพูดแบบเด็ก
ก็ไม่ไอมันเปลี่ยนรหัสเปล่าเนี่ย ไอฉางรหัสมัน
ไม่ได้เปลี่ยนพี่ไม่ได้
FiveM ไอ้เหี้ย
ของใครนี่
เปลี่ยน
สรุปไอ้ฉางเอาล่ะเขาไป
ไม่ใช่ร้านผมเองนี่แหละ มันบอกกดผิดอะไรไม่รู้
มันบอกกดผิดแต่ว่ามันเล่นอยู่เนี่ยพี่ต๊อดเอ้ยพี่ฉาง
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่ที่ฉัน
อวตารคมไหม ไม่พี่ขอมังกรก่อนนะเพราะมังกรมันมึงเอามังกรไปอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมให้
มังกรยังไม่มีใครเอาเลย
เนี่ยของพี่เขาไปนี่
มันเอาไปแล้ว3ตัว
พร้อมยังพร้อมมาบอก
โอ้มึงเอาบูไปหมดเลยนะ
ใช่เหรอมังกรมันไม่มีใครเอามันเพิ่งขึ้นน่ะมึงเพิ่งขึ้นน่ะ
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
เริ่มแล้วเหรอ
ทะลุ
เฮ้ยซอยมันโกงมึงนะ
ได้เริ่ม
เอ้ย
มันเอามังกรอ่ะ
แล้วใช่ไหมเริ่มแล้ว
ไม่ก็กูให้มึงคืนมึงจะตีกูทำไมก็กูจะให้มึงไปเอามังกร
โอ้แล้วมายิงผมเพื่อ
ผมไม่ได้ยิงคุณนะ
โอ้คุณยิงผมนะ
ไอ้คุณรู้ละตัวนี้ต้องแก้ทาง ตัวนี้ต้องแก้ทางผมพลาดอะไรอย่างหนึ่งผมรู้ละ
พลาดอะไรพี่พลาดอะไร
อะไรซอยกูลืมมุดซื้อธนูไฟ
อ๋ออุ้ยธนูไฟนี่ของแรงนะผมกลัวพี่อย่านะอย่าเอามาพี่ผมกลัว
อ่ะ ได้นี่เราลอก
เอาไม่ได้แล้วหรอกผมกลัวจริงนี่ แต่บ้านจะแตกนะ
ไม่นายแล้วก็เรานายทำอะไรอยู่นี่ผมบอกว่าจะเพิ่ง
นี่ตัวเดียว
มาเล่นเลยก็ได้มาไม่มันได้บูไงครับมันได้บูผมยังไม่ได้บู
พร้อมแล้วใช่ไหมได้
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
เอ้ยอย่า
ตัวมันแพ้ทางป่ะพี่มาลี
โอ้ยากว่ะเออ
ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
สายอยู่ อ่ะถ้าอย่างเงี้ยแพ้เลยถ้ามึงทำให้คลิปตีอย่างเงี้ยแพ้เลย
ยังไม่แพ้นะยังไม่จบด้วย
มาเกมใหม่มากูตั้งใจเล่นแล้วขอสักเกม
ได้
อ้าวแพ้เด็กเหรอ
ไม่ตัวนี้มันมีติดคันหลายๆอย่างไงไอ้ที่
แพ้เด็กเหรอ แพ้เด็กเหรอ
ไม่แต่
อ๋อสรุปว่า
นั่นก็ล็อกอิน
คาบอกนะพี่ต๊อดแต่คาบอกนะ
ตัวได้เปรียบแต่ว่าฝีมือกากใช่ปะ
มาเอาจริงเอาจริงเลยก็ได้มา